อ๋อนี่เราจะต้องช่วยสองคู่นี้เนี่ยฉันไม่อยากช่วยเลยอ่ะเพราะว่าฉันอิจฉาความรักกับมันอยู่ไม่เป็นไรช่วยมันเอาบุญนะคะเอาวิกออกเลยนี่เป็นไงหัวร้อนนี่ยังชอบกันอยู่เปล่าเอาแว่นออกนะคะนี่เลยเอากระเป๋าออกไปเลยค่ะทิ้งไปเลยถ้าอยากรอดชีวิตทิ้งให้หมดค่ะของมีค่านะเฮ้ยแกจะทิ้งของฉันทำไมหรือว่าแกจะตายคะฮะ นี่เลยค่ะทิ้งให้หมดเสื้อผงเสื้อผ้านะคะเอฟกันมาเท่าไหร่ทิ้งให้หมดเลยค่ะต่อไปอะไรดีอ้าวหมวกกูก็ต้องทิ้งเหรอ <laughs> สรุปว่าเราก็ต้องทิ้งนะคะไม่เป็นไร เพื่อช่วยหมาสองตัวนี้ไปนะคะไรเอสเปรย์เราฉีดเข้าไปเลยที่หน้าฉีดทำไมวะ <laughs> อ๋อฉีดให้มันใช้ให้หมดนะคะเข็มขัดออกให้หมดค่ะเรียบร้อยนี่มึงใช้เหล็กถ่วงขาทำไมวะมึงเป็นนักสู้หรือเปล่าเนี่ยโอ้ตายแล้วทุกคนเราจะทำยังไงกันดีคะพอดีว่าแม่ยายกับเมียของผมแล้วกำลังทะเลาะกันอยู่เลยแบบนี้ต้องเอาตังค์ยัดปากไปเลยนะคะนี่เลยอีเมียมึงอยู่ผูกปากเดี๋ยวนี้นี่กลายเป็นคนเรียบร้อยขึ้นมาทันทีนะคะทำเก้าอี้ก่อนสร้างเก้าอี้เงินนี่คือปัจจัยหลักเลยนะคะถ้าไม่มีนี่คือตีกันตายค่ะบอกเลยเอามาซ่อมบ้านหน้าต่างด้วยค่ะเดี๋ยวโจรปีนเข้ามาจบเลยสร้างให้หมดนะคะนี่เลย ฝาดบ้านใครฝาดใครฝาดให้เมียฝาดแล้วกันหรือว่าเราฝาดเองฝาดเองก็ได้นะคะทะเลาะกันให้เสร็จคุณแม่ไปนั่งนะคะพักผ่อนหย่อนใจก่อนเลยโอ้เราก็จะมาเจอกับ แม่ลูกนะคะที่กำลังหนาวเหน็บอยู่เราต้องช่วยเขาเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนเลยนะคะให้เด็กน้อยด้วยแล้วก็สร้างบ้านให้เขานะคะแค่นี้ก็ไม่หนาวแล้วแต่ว่าพื้นมันยังเป็นน้ำแข็งอยู่นะคะทำไมทุกด่านมันจะต้องมีหนูด้วยวะหนูนี่คือตัวการหรือเปล่าหนูคือแบบตัวทดสอบชีวิตนะคะเห็นมีทุกด่านเลยหนูตัวนี้นะคะซื้อรถเข็นใหม่เป็นเตียงนะคะให้น้องนอนค่ะแล้วก็ชีสให้หนูกินไปแล้วหนูก็เอายามาให้น้องกินนะคะตาม step เดิมเลยโอ้ไม่นะฉันจะไม่ยอมให้ยมทูตมาเอาคุณยายฉันเด็ดขาดฉันจะต้องสู้กับมันนะคะโดยการนี้เลยค่ะเอาเงินอัปเกรดนะคะนี่เลยเตียงคนไข้นี่เลยหยุดโรคก่อนนะคะนี่เลยไปเรียนจบมาเป็นหมอนะคะเพื่อมารักษาคุณยายของฉันเปลี่ยนจากเทียนนะคะจากน่ากลัวกลายเป็นเครื่องซาวเครื่องพ่นไฟนะคะนี่เลยตัวฉันก็กลายเป็นคุณหมอนะคะ แล้วก็อะไรอีกล่ะแป๊บหนึ่งเปิดอันนี้มาเปิดปุ๊บไปเปิดไฟโยมทูตกลับไปนะคะโอ้ตายแล้วเด็กเยอะมากเลยนะคะเนี่ยเราจะต้องเอาเด็กพวกนี้ให้คนในบ้านเลี้ยงนะคะโอ้โหเจ้าแมวน้อยดีดกีตาร์อย่างเมามันนะคะนี่เลยค่ะเอาเด็กไปเลี้ยงนะจ๊ะ กันดั้มในทีวีก็ต้องเลี้ยงนะจ๊ะออปติมัสนี่เลี้ยงเด็กหน่อยจ้าคุณยายเขาวางมือก่อนซักผ้าอยู่ก็ต้องเอาเด็กไปเลี้ยงนะคะเรานี่มันคนที่ใส่ไม่ดีเลยนะเนี่ยคุณยายกำลังซักผ้าอยู่นะคะนี่เลยพี่เหมาสองไปเลยไม่ต้องร้องไห้ค่ะสู้ๆน้องช่วยหน่อยเอาน้องไปเล่นคุณหมอด้วยนะคะอีเจคนนี้ทำอะไรนั่งเขินลมเขินฟ้าเขินอากาศอยู่นั่นแหละ เขินอะไรก็ไม่รู้นะคะต่อไปคุณปู่นะคะหนังสือพิมพ์ไม่ต้องอ่านค่ะข่าวเขินไม่ต้องไปอ่านมันหรอกไร้ประโยชน์นะคะมาเลี้ยงเด็กดีกว่าคุณผู้ชม ต่อไปนะคะเปิดหน้าต่างดิเปิดหน้าต่างก่อนนี่เจ๊ข้างบ้านหวัดดีค่ะช่วยเลี้ยงเด็กหน่อยนะคะ นี่เลยปุ๊บผ้าม่านนี่เลยให้น้องเล่นกับผ้าม่านไปก่อนนะคะสไลเดอร์นี่เลยค่ะเปิดห้องน้ำมาปุ๊บกำลังขี้อยู่ใช่ไหมขี้ไม่ออกก็เอาเด็กไปเลี้ยงค่ะจบๆกันไปนะคะ อ๋อนี่ไงมันมีหนูอยู่นะคะหนูแอบอยู่จะคิดว่าจะหนีพ้นนะคะนี่เลยโอ้ตายแล้วบ้านรกมากเลยไอ้ลูกชายตัวดีทำไมไม่เก็บบ้านคะฮะโอ้โหฉันเหนื่อยจริงๆโอเคเอาพวกขยะนะคะเก็บใส่ถุงไปเลยเมื่อคืนนะมันชวนเพื่อนมาบ้านฉันมันก็ไม่เก็บความสะอาดเลยนะคะเอาเสื้อผ้าปั่นเครื่องเลยแค่มึงเอาเสื้อผ้าปั่นเครื่องเนี่ยมันจะหนักจะหนาอะไรกันหนักหนาไว้ไม่รู้นะคะโอเคซักเสร็จแล้วนะคะเอาผ้ามาใส่ในตู้เลยแล้วกันนะคะเนี่ยต่อไปอะไรอีกล่ะถูพื้นมึงมาถูพื้นสิถูพื้นถูพื้นมันไม่ถูอ่ะมันไม่ถูพื้นนะคะเช็ดไปเช็ดไปโอ้โหยังต้องใช้เวทมนต์ในการเช็ดเลยนะคะมึงขี้เกียจขนาดนั้นเลยล่ะต่อไปปัดหยักใยก่อนนะคะคุณผู้ชมเปิ๊บนี่แมงมุมก็ขยันมาปัดทำหยักใยจริงๆเลยกูเหนื่อยสุดๆนะคะเนี่ย ทำไมไม่ช่วยกันบ้างล่ะเนี่ยฉันอยากจะร้องไห้เป็นภาษาสเปนแล้วนะคะหนังสือเก็บก่อนเลยโอ้อ่านหนังสือกันก็ไม่เก็บไม่อะไรเลยนะคะเก็บถังขยะนะคะต่อไปถูพื้น ช่วยบ้างไอ้ลูกตัวดีเป็นยังไงฮะเหนื่อยไหมล่ะเป็นไง โอ้ทุกคนเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะจะเป็นวันตรุษจีนแล้วเราจะต้องไหว้เจ้ากันอย่างแรกเลยคือเราจะต้องเตรียมของในคืนนี้เลยนะคะเดี๋ยวไม่ทันนี่เลยค่ะเอานี้เลยยันนะคะซินเจยุอีเซนนี่หวนชัยนะคะปิดไปเลยต่อไปก็ลูกตุ้มทำอะไรติดตรงไหนอีตรงนี้เหรอหน้าต่างนะคะ เพิ่มความสว่างให้กับชีวิตนี่เลยตั้งหิงพงหิงพระนะคะไหว้จงไหว้เจ้าจะต้องอลังการงานสร้างไปเลยนี่มีดอกไม้สีเหลืองสวยงามนะคะของไหว้ข้าวต้มมัดเดี๋ยวก่อนปัดจ่างปัดจ่างนะคะแล้วก็อะไรผลไม้ตั้งเลยให้เจ้านะคะไหว้เจ้าเราจะได้ร่ำรวยเงินทองนะคะแล้วก็ตั้งปฏิทินใหม่เลยนี่วันที่1ขึ้นปีใหม่ไปเลยแล้วก็อ่างเปานะคะติดต้นไม้ปุ๊บเรียบร้อยโอ้ตายแล้วนี่เราจะต้องช่วยคุณแม่กับแฟนเหรอนี่โอ้ my god หนักจริงๆเลยไปกินอะไรกันมาวะเนี่ยไม่เป็นไรค่ะเอาเสื้อคลุมออกนะคะคุณแม่ขาแล้วก็ผลไม้แอปเปิลออกไปเลยไม่ต้องไปขี้เหนียวมันนะคะทิ้งไปเอาชีวิตเอาไว้ก่อนนะจ๊ะที่รักถอดเสื้อก่อนโอ้โห นี่มึงใส่เสื้อกี่ตัววะเนี่ยไม่ร้อนหรอถามจริงโอ้โหใส่วิกด้วยนี่เราก็นึกว่าเธอผมน้ำตาลมาต้องนานนะคะนี่เธอใส่วิกเหรอนี่กำไรข้อมือทิ้งไปไม่ตายก็หาใหม่ได้นะคะอะไรอีกกุญแจหรอกกุญแจทำอะไรทิ้งกุญแจไปเลยค่ะคุณแม่คุณแม่ครับทิ้งไปเลยครับผมส่วนผมก็ต้องนี้เลยตัดแขนเสื้อแขนเสื้อมันหนักเกินไปโอ้โหนาฬิกานะคะนี่มึงใส่นาฬิกาหรือมึงใส่เหล็กวะเนี่ยโอ้โหใส่ทีสองเรือนนะคะดูไปไหนกลัวนาฬิกาตายใช่ป่ะต่อไปนะคะรถอะไรอีกอะไรอีกล่ะที่มือคุณแม่นะคะมีเพชรอยู่โอ้โหคุณแม่เสียดายเพชรอยู่เหมือนกันนะคะแพงอยู่ด้วยเนี่ยต่อไปนี่เลยที่ม้วนผมทิ้งไป โอ้ไม่นะ คุณพ่อคุณแม่ของฉันเอาเสื้อผ้าให้ฉันซัก มันเยอะเกินไปไหมล่ะไม่สงสารฉันเลยนะคะ ไม่เป็นไรกลั้นใจซักไปแล้วกันมีเครื่องอยู่นะคะ โอ้โห เครื่องแม่งยังซักไม่หมดเลยนะเนี่ยตายแล้วนี่เลยให้กาน้ำร้อนนะคะ ต้มเสื้อผ้านะคะฆ่าเชื้อโรคมันจะได้สะอาดไงคุณผู้ชม นี่เลยค่ะเอาใส่ในถังน้ำไปเลย ใครกินน้ำก็กินเชื้อโรคไปเลยค่ะตูไม่สนใจแล้วนี่ไม่ยอมช่วยกันซักเสื้อผ้านะคะ นี่เลยค่ะ อันนี้อะไรเหล็กนะคะ เปิดมาเปิดไม่ได้ เปิดได้ไหมไม่ได้อีกโอเค ช่างแม่มันนะคะ โอเคโถขี้เลยนี่น้ำกำลังกระฉูดนี่ ให้น้ำช่วยซักนะคะ ส่วนเราก็ต้องทำด้วย นี่เลยใส่เข้าไปเลยปึ๊บซักเข้าไปเยอะๆนะคะอีเจสามผืนสามปึ๊กไปเลย ขยำใหญ่เลยนะคะอีเจโอ้แข็งแรงสุดๆคุณยาย ฉันก็ว่าเธอหายไปไหนมานี่เลยค่ะ อย่ามาเนียนนะคะ มาซักเสื้อผ้าค่ะ ต่อไปอะไรอีกล่ะ ต่อไปหมดยังคะหนูนี่อยู่บ้านฉันนะคะ จุดจิตอยู่บนฝ้าเพดานนะหูมาช่วยซักเสื้อผ้าก่อนนะคะ ต่อไปเอากระดูกมาล่อหมานะคะ นี่เลยเจ้าหมาชิโร่ซักเลยนี่เป็นยังไงใช้ให้หมดค่ะ ใช้หมดไม่สนใครนะคะ มาช่วยกัน โอ้ไม่นะชีวิตนี้มันแสนลำบากจริงๆเลยนะคะเนี่ยมีผัวก็ผัวก็ทิ้ง แถมยังมีลูกหนึ่งคนนะคะ เราจะต้องเก็บขยะใส่ไปเลยค่ะ เพื่อแลกกับเงินนะคะ เราจะต้องสู้ชีวิต โอ้เขาโยนเงินมาให้แล้ว เราจะมาสร้างชีวิตอาชีพกันเถอะ ถึงจะเป็นอาชีพเก็บของเก่า แต่มันก็มีเกียรติและมีกินนะคะ ไม่ต้องไปขอใคร นี่เลยค่ะนี่เลยฉันมีอ่างอาบน้ำแล้วนะคะ อาบน้ำให้ลูกก่อนเลย แล้วก็น้องแมวด้วย ถึงฉันจะจนขนาดไหน ฉันก็จะไม่มีวันทิ้งน้องแมวเด็ด